อารุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้น้องๆ คนไหนตื่นกันกี่โมงบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปพี่แป้งหน่อย แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนน้องๆรับตุ๊กตา snowman สี่เหลี่ยมพิกเซลแบบนี้แจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลย และเมื่อน้องๆเข้ามาน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้พี่แป้งสอนน้องๆรับมงกุฎเกล็ดหิมะไปซึ่งอยู่ใน map เดียวกัน ซึ่งน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีวงกลมใช่ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ในวงกลมนะคะน้องๆ ซึ่งอันนี้นะคะไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยหากมีคนออกไปนอกวงกลมจะเสียพงเสีย point ไหม ไม่นะคะน้องๆ แค่น้องๆยืนอยู่ใน map นี้นะคะ จนกว่า point น้องๆจะได้ สามหมื่น point นะคะน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะ หากใครว่ามีคอมที่บ้านก็เปิดทิ้งไว้ได้นะคะน้องๆ เพราะไม่ต้องใช้วินมันค่อนข้างที่จะง่ายเลย ใครอยากได้นะคะใกล้จะคริสต์มาสแล้วพี่แป้งแนะนำให้มาทำเลยค่ะเพราะมันน่ารักมากๆ